จุมกะพี่น้องบองประโอนเฮ้ย ขมาดบ่าวภูวงคนผู้ไท วันนี้ขมาดโมจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดเมืองช้างพี่น้อง ขมาดบ่าวภูวงคนผู้ไท มีโอกาสมาแวะชมดูช้างพี่น้อง ช้าง ภาษาอังกฤษเรียกว่า elephant <laughs> มาดู ดูพี่น้อง ดูช้าง ช้าง เป็นสัตว์แสนรู้พี่น้อง ครับ สัตว์ที่อยู่ควงคู่กับคนในโลกนี้มีช้างตัวใหญ่ๆ ช้างตัวใหญ่ๆ แต่แบบคนตัวเล็กๆ จะขึ้นมาขับมาขี่ได้ บังคับได้ นี่คือช้างพี่น้อง ช้าง โอ้ ดู วันนี้ขมาดบ่าวภูวงคนผู้ไท พี่น้อง โมเฮยโมเท ช่วงนี้อยู่ที่สวนป่ารีสอร์ท จังหวัดสุรินทร์นะ อยู่ในตัวกลางเมืองสุรินทร์เลย เนี่ย โอ้ พี่น้อง โอ้ย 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 ฮบเฮ้ย ฮบ ฮบแตงโม <laughs> กินแตงโม ช้างกินแตงโม จุงกะสวยๆ จุงกะสวยๆ ได้มีโอกาสพี่น้องแวะมาที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 วันที่ 16 เดือนธันวาคม 2564 โมที่จังหวัดสุรินทร์จะมีงานช้างพี่น้อง งานประจำปี เขาเรียกว่างานช้างแฟร์สุรินทร์ เฮ้ย ได้พาพี่น้องบองประโอนนะ มาดูช้าง จุกะพี่น้องบอง ฟังพี่น้องฟัง โอ้ จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ โอ้ มา โอ้ ฮบ ฮบบักแตงโม ฮบแตงโม ฮบ คือเด็กแสดงนี่ แตงโม แล้วก็สับปะรด โอ้ ยี
ยิ้ม โอ้
<laughs>
เก่ง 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 เก่ง
<laughs> กินอิ่มไปเรียบร้อยพี่น้อง
ไปไหนไม่รู้
สรุปยังไงจะต้องโอนเลขที่บัญชีอะไรให้เขาไหมเนี่ย
ใช่ มั้ง
บอง เขาเรียกสระอะไรตรงเนี้ย
อันนี้
เขาเรียกสระอะไร
นี่สวนป่ารีสอร์ทครับ
สวนป่ารีสอร์ทเนาะอ๋อ เมียนช้างประมาณกี่เชือกนี่เนี่ย
ถ้ารวม
12 โอ้ ขี่ทุกวันทุกวันเนี่ย โอ้ได้เป็นแสดงงานช้างไหม
ไปได้แค่3 เชือกครับ
3 เชือกเอาไปร่วมทุกปี
พวกนี้สมัครไม่ทันครับ
สมัครไม่ทัน โอ้ก็จะแสดงอยู่ตอนนี้
เอาแต่ช้างเล็กไอ้ช้างตกงานแค่40 เชือก
อ๋อ จ้าจ้าโอ้รับตังค์ด้วย
ครับ
บรวยบานเฮ้ยบานรวย <laughs> โอ้เจ้าของช้างได้เนี่ยช้างได้ <laughs> เขาเรียกกี่บาทรวย รวยบาท <laughs> 100 บาทครับพี่น้อง รวย100เรียกมารวย นี่คือบรรยากาศเย็นๆ พี่น้องบองประอวนเอ้ยขมาดบ่าวภูวงคนผู้ไท ได้แวะมา ดูที่ สวนป่ารีสอร์ทนี่ตัวกลางเมืองสุรินทร์ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศงามๆระอระอเฮ้ยมาให้พี่น้องบองประโอนได้ รับชมได้ดูกัน นี่